ในเดือนมีนาคม 2568 เป็นเดือนที่เรามุ่งเน้นให้ความสำคัญกับความหลากหลายของผู้คนและการช่วยเหลือแบ่งปัน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสังคมที่อบอุ่นและยั่งยืน โดยหนึ่งในกิจกรรมสำคัญที่จัดขึ้นในช่วงเดือนนี้ คืองานกาชาดจังหวัดอ่างทอง ประจำปี 2568 ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ และผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ ในโอกาสนี้คุณสุชิล กุมารกุปตา Unit Head บริษัทไทยไลออน จำกัดมหาชน ร่วมกับคุณยูบราวชาว รองประธานบริษัทเบอร์ล่าคาร์บอนไทยแลนด์ จำกัดมหาชน ในนามกลุ่มอดิยาเบอร์ล่า ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือ โดยบริจาคเงินจำนวน 100,000 บาท เพื่อสนับสนุนกิจกรรมงานกาชาดให้แก่จังหวัดอ่างทอง พร้อมทั้งมอบงบประมาณเพิ่มเติมจำนวน 43,000 บาท สำหรับจัดซื้อรถจักรยานยนต์ เพื่อเป็นของรางวัลให้กับอำเภอเมืองอ่างทอง โดยมีนายชวนินทร์ วงศ์สถิตจิรการ ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้รับมอบ นอกจากนี้ยังได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดงานกิ่งกาชาดอำเภอป่าโมก และงานรำลึกวีรชนแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ซึ่งจัดขึ้นโดยอำเภอวิเศษชัยชาญ เพื่อน้อมรำลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่าวีรชนผู้ปกป้องแผ่นดินไทย กลุ่มสตรีนำโดยภริยาผู้บริหารและพนักงาน ร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2568 ที่โรงเรียนวัดราชปักษี เพื่อส่งเสริมบทบาทและศักยภาพของสตรีจากทั่วโลก พร้อมทั้งสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนสตรีรุ่นใหม่ กิจกรรมในงานประกอบด้วยสตรีคนสำคัญของโลกและของประเทศไทย มาเผยแพร่ให้เป็นที่รับรู้ในหมู่เยาวชน การบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิสตรีและความเสมอภาค และยังได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมบทบาทสตรีในกลุ่มพนักงานอีกด้วย นอกจากนี้เรายังมอบข้าวสารเพื่อเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนระดับปฐมวัยและประถมศึกษา จำนวน 16 โรงเรียน เพื่อส่งเสริมสุขภาวะและโภชนาการที่ดีของเด็กนักเรียน โดยดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 20 ปีแล้ว
ขอบคุณไทยอนครับ
ด้านสุขอนามัย เราสนับสนุนน้ำดื่มให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโพสะ เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาใช้บริการ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแห่งนี้ ได้มีน้ำดื่มสะอาดไว้บริโภค สนับสนุนอุปกรณ์กีฬาให้แก่ชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลจำปาหล่อ เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย และสร้างเสริมสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง สนับสนุนงบประมาณเพื่อจัดงานเดินวิ่งและการแข่งขันฟุตซอลการกุศล ในงานวีรชนแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย และสร้างเสริมสุขภาพที่ดีให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไป ตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม จัดโดยเครือข่ายเยาวชนเพชรวิเศษชัยชาญ ด้านสาธารณูปโภค เราได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อติดตั้งไฟส่องสว่างให้แก่โรงเรียนโยธินบูรณะอ่างทอง เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษาและชุมชนโดยรอบ และสนับสนุนน้ำดื่มในการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ เพื่อระดมทุนในการปรับปรุงอาคารเรียนของโรงเรียนโยธินบูรณะอ่างทอง โดยในการแข่งขันครั้งนี้มีทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ศิษย์เก่า และทีมอาวุโสรักอ่างทอง เข้าร่วมการแข่งขัน ถวายเก้าอี้พลาสติกให้แก่วัดเซิงหวาย ตำบลหัวไผ่ เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมทางศาสนา และอำนวยความสะดวกให้แก่พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำบุญและประกอบพิธีกรรมต่างๆ สำหรับกิจกรรมที่ทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน คือการมอบงบประมาณสนับสนุนการจัดกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุในตำบลต่างๆ โดยสนับสนุนอาหารกลางวัน วิทยากร ตลอดจนนำพนักงานเข้าร่วมกิจกรรมกับผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุในชุมชนมีสุขภาพกายและใจที่ดี มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่วมกัน นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสอันดีที่พนักงานของไทยเรยอนจะได้สร้างความคุ้นเคย ความสัมพันธ์ที่ดี และความเป็นหนึ่งเดียวกับชุมชน บริษัทไทยเรยอน จำกัด มหาชน ยังคงมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยนำของใช้จำเป็นและเครื่องอุปโภคบริโภคไปเยี่ยมเยียนเด็กเล็ก คนชรา และผู้ป่วยติดเตียงในจังหวัดอ่างทอง เป็นประจำทุกสัปดาห์ ซึ่งเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ต้องการความช่วยเหลือ พร้อมสร้างกำลังใจและรอยยิ้มให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน